สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซฟจะมาแชร์เรื่องเทคนิคในการออกเสียงยังไงให้ดูฝอขึ้น ให้ดูฝรั่งขึ้นจากการที่เราออกเสียง ed นะคะ ต้องบอกแบบนี้ ed เนี่ยมีทั้งหมด 3 เสียง มีเสียง d เสียง t แล้วก็เสียง it มาเริ่มจากเสียง it กันก่อนเลย id เนี่ย it มันจะใช้ในกรณีไหน มันจะออกเสียงตอนไหนบ้างนะคะ it จะออกเสียงตอนที่ลงท้ายด้วย d กับ t ยกตัวอย่างเช่น need need เวลา need เติม ed เนี่ยมันจะว่า needed needed ถูกไหมอ่ะคำที่ลงท้ายด้วย d ทั้งหมดเนาะจะอ่านเป็น needed หรือ t นะคะ t ยกตัวอย่างเช่นคำว่า tilt T I L T tilt ถ้าเติม ed เข้าไปเนี่ยมันจะว่า tilted tilted อันที่สองค่ะ เป็นเสียงลงท้ายที่พ่นลมทั้งพ่นเอฟเฟกต์พ่นลมทั้งหลายยกตัวอย่างเช่น s p p c h catch something like this หรือว่า z e is อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำพวกนี้ตัวเหล่านี้เนี่ยจะออกเสียงถ้าผสมกับ ed เข้าไปแล้วจะออกเสียง t ยกตัวอย่างเช่น sniff s n i f f เวลาที่มี ed ลงท้ายเนี่ยจะอ่านออกเสียงว่า sniffed sniffed เห็นไหมเสียงมันจะแบบ sniffed มันไม่ใช่แบบ sniff sniffed นะ มันไม่ใช่เสียงนี้นะคะ ซึ่งถ้าคือเราจะทำให้มันเนียนดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นก็แบบ sniffed sniffed นะคะเอาอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ตัว ch ตัว ch เนี่ยพวกปล่อยเสียงปล่อยเอฟเฟกทั้งหลายเนี่ยเนาะอย่างตัวอย่างคำว่า catch catch ไอ้ catch เนี่ยเวลาออกเสียงเราจะเก็บให้ครบเลย catch แล้วก็ติดเสียง t ถูกไหมเพราะมันลงท้ายด้วย ed เนาะมันจะเป็น catched catched อ่ะถ้าแบบอยากแบบเต็มเหนียวแบบ catched หรือถ้าแบบเบาๆแบบพอดี catched นะคะ <laughs> นะ โอเคก็มีประมาณนี้เนาะส่วนที่เหลือที่ไม่ได้มี sound effect อะไร เป็นเสียง d เป็นส่วนใหญ่ยกตัวอย่างเช่น call call ถ้าเติม ed เข้าไปจะเป็น called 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 เห็นไหมเสียงมันจะเป็นเสียง d นะคะ เพราะฉะนั้นเสียงเหล่านี้ถ้าแค่เราออกนิดเดียว นิดเดียว มันจะทำให้เราดูฝรั่ง มันจะทำให้ดูฝรั่งขึ้นมากเลยเสียเชื้อเชิญเลยว่าถ้าทุกคนทำอ่ะมันจะสนุกมากเนาะให้เราไปฝึกฝนกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย